องค์ธรรมในการตรัสรู้ หรือโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ด อันนี้จะเป็นการกล่าวใน การปฏิบัติจริงนะที่ที่มันเกิดขึ้นจาก การปฏิบัตินะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมันจะใช้ อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยเป็นแกนนะ หลายคนอาจจะ แปลหรือว่าไปฟังจาก อ่านจากพระไตรปิฎกหรือฟังจากครูบาอาจารย์ต่างๆมายังไงก็แล้วแต่ก็เป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างที่เขาว่าเนี่ยแต่สิ่งที่หลวงพ่อจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นการ ปฏิบัติก็เกิดจากเขาเรียกว่าสัมภิทา คือการเข้าไปเห็น ของหลวงพ่อจากการที่เราทำแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นลักษณะนี้ ซึ่ง การที่ โดยปกติขององค์ธรรมเนี่ยเขาจะเรียงกันตาม ตามระดับของเขาก็คือ สติปัฏฐานสี่ สัมมาประธานสี่อินทรีย์ห้าไอ้สัมมาประธานสี่แล้วก็อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด โพชฌงค์เจ็ดมันสัมมาโพชฌงค์ สัมมาโพชฌงค์เจ็ดนะ อันนี้ก็คือ ตัวที่เรา เรา เป็นองค์การตรัสรู้ที่ว่าว่าเป็นโพธิปักขยธรรมสามเจ็ดแต่ว่าในการที่เราจะปฏิบัติเข้ามาจริงๆเนี่ยวันนี้จะอินโทร คือ พูดถึงรายละเอียดรอบๆให้ฟังซะก่อนว่า ว่ามันมันมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างนะซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะเอา ตัวรายละเอียดที่ตอนที่หลวงพ่อ ขยายในเรื่องของโพธิปักเนี่ยน่าจะเป็นเดือนประมาณเดือนกรกฎานะใครไปดูนั่นนะคือโพธิปักนี่ขยายละเอียดเลยว่าแยกแยะออกให้เลยว่าไอ้สมประธานสี่อินทรีย์ห้าอะไรเป็นเป็นอะไรบ้างนะ คราวนี้หมวดแต่ละหมวดเนี่ยมันมาอยู่ใน มันอยู่ในแกนของของอินทรีย์ห้าพละห้า คืออินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยจะเป็นแกนในการเดินนะถ้าหากว่าใครทำใครทำไอ้ ปฏิบัตินะ ใครทำกายคตาสตินะโดยเฉพาะของหลวงพ่อเนี่ยมันจะหลวงพ่อใช้กายคตาสติเป็นหลักในการเดิน ในการเดินเดินจิตหรือว่าในการปฏิบัติธรรม หลายคนอาจจะไปใช้ ภาวนาพุทโธ อันนั้นมันก็จะเป็น สติปัฏฐานสี่ ที่มันเป็นอันนี้มัน มันอยู่ในจิตตะ จิตตานุปัสสนาก็คือไปยึดเอาเอาไอ้ตัวตัวไอ้วจีสังขารนะคือวจีสังขารนี่ทำไปจนถึงฌาน จนไปถึงฌานแล้วค่อยไปไปเป็นในตอนซึ่งในรายละเอียดเนี่ยจะจะเล่าให้ฟังในบริบทนี้แหละตั้งแต่นี้ไปถึงเมษานะซึ่งจะเล่าให้ฟัง